วันนี้เจอกับลุงอีกหนึ่งคลิป FC มานอนแก่งนะครับผมเอาหัวอาหาร ขอบพระคุณนะฮะที่บริจาคอาหารให้มาหนึ่งกระสอบใหญ่ ก็มานอนแก่งตามเคยครับผม FC หัวอาหารมาให้ฮะขอบพระคุณมาก สอบใหญ่อย่างดีนะยี่ห้อดีแต่ยี่ห้ออะไรไม่บอกครับผม อ่ากินของดีนะมันไม่เคยเลี้ยงหัวอาหารนะ FC ลุงเลี้ยงแต่ข้าวโครงไก่อะไรมาตลอดไงเขาบอกว่าป่องกันน้อยๆแล้ว นี่ก็ ไปกินนี่มั่งพอดี FC เขาไปจากให้ฮะขอบคุณมากครับผม จะไปแลนด์พอยังเอาอีกไหมให้หมดก่อนอัดควันไฟครับผม วันนี้ตอนนี้ยังไม่ค่อยหนาวนะเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวกันเถอะเดี๋ยวก็หนาว อะ เอาไม่พออีกอ่ะ ไอ้แดกเอาอีกไหมแดก อ่ะ อืม เอากินกันให้หมดนะลองลองหวัดดีสินั่งลงก่อนหวัดดีสิเออหวัดดีไอ้มอมมาดียังมอมมาดีตายยังไงคนนี้ยังเลยนะฮะเฮ้ย เวลากินไม่สนใจหรอกไอ้มอมอะเรื่องหวัดดีไม่สนใจจะกินก่อน FC ก็ซื้อมาให้เสียตังค์แล้วเราต้องกินเขาให้หมดมีพระคุณไง เขาอุตส่าห์มาส่งมาให้เรา นี่ครับ FC ที่ให้นะฮะเห็นไหมฮะครับตั้งแต่เมื่อวานครับอาหารบริจาคมาให้ ขอบคุณนะผู้มีจิตเมตตา ครับผมขอบพระคุณท่านเจริญเจริญนะครับผม มอม FC ก็ให้นะเอากินอีกอ่ะ กินเยอะไอ้เนี่ย เหลือแล้วเหลือแล้วเหลือแล้ว เหลือแล้วกินกันให้หมด สำหรับค่ำคืนนี้ FC บรรยากาศ โดยรวมครับผม เฮ้ยเด็กหลับไปมั้งเนี่ย เฮ้ยโอ้ บรรยากาศที่ตีเดือนนะ ยอดครับผมวันนี้ พาเด็กมานอนแก่งแล้วฮะ ไง เออ ดูแลสักหน่อยไหมพวกเราอะฮะแดกไอ้มอม ฮะพอดีเจออะไรแปลกๆมั้งไง มามาลองดูหน่อยดิ เร็ว เดี๋ยวก็กลับมานอนกันแล้วเดี๋ยวกลับมานอนเป็นภูหินนะซี ปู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 นี่ครับซีไหมฮะ นี่ฮะอากาศค่ำคืนวันนี้ อืมบรรยากาศนี่ซีนะ หาดูได้ไหมครับผมอย่างเงี้ย นะ รากไม้มาลุงูงี้มาเละงี้งะงองแกกอะไรประมาณนี้ไง อืม เห็ดอะไรสวยจุงเบย FC ที่แก่งบางระจันอีกแล้ว เห็ดไม่เห็ดหลินจือเหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายหักแล้วเฮ้ยโอ้ยทีเสียดายนะมันหักกันนะมันมันเปื่อยอะไร FC เคยเห็นทีแล้วตรงนี้เคยมาทำให้ทีแล้ว เนี่ยทีต้นไม้นะ หน่อยว่างูอยู่ข้างบน คืนครับผม สุดยอดนะฮะวันนี้อากาศดีครับผม ซูมเดินเข้ามาให้ดูหน่อย FC ยามค่ำคืนนะ โอ้โห แจ่มโล่งเลยไหมฮะ นี่อากาศค่ำคืนแก่งบางระจันวันนี้เล่นตามปกติ หมู่มวลพืชไม้ สัตว์ป่ามากมายหลายพัน ทุ่งหญ้าสวนาสำคัญก็แก่งเป็นพันบ้านน้องแม่นา ดุดสวรรค์ ได้มาเที่ยวน้องแม่นา สมคำเขาว่าน้องแม่นานี่ช่างสุดสวย